โอ้แล้ว
ครับผมสวัสดีครับ พบกับช่องแมงระงำ official คือเก่าแหละครับผม ช่วงแลงๆนะครับเนาะ ช่วงเย็นๆอยู่เขาท้ายทางหน้าทางเนี้ย ช่วงเย็นครับหมู่บ้านสวัสดีวิว <coughs> หมู่บ้านสวัสดีวิว ตำบลปลายบางอำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรี ข่าวด่วนข่าวล่าสุดมาแล้วครับบอสโจประกาศ ห้ามยูทูบเบอร์ทั่วไป ถ่ายหลังเวทีนะครับเนาะ
แม่นเลยเนาะ
ให้แม่นความระเว้าอยู่เด้
แม่น ป้องกันป้องกันน้องป้อง
ป้องกันของเสียหาย
อืม คนดีก็มีคนบ่ดีก็มี
แล้วก็ บางที่ไอ้ หมอลำแต่งตัวบ่ทันเรียบร้อยเอาไปถ่ายลง มันเป็นภาพที่บ่เหมาะสมก็มี ถูกต้องแล้วครับ ที่เราประกาศแบบนี้ บางที่ยูทูบเบอร์ภายนอกก็บ่ได้ ในการรับอบการอบรมจากเราเนาะจากบอสโจ
บ่รู้เรื่องเรื่อง
เอ่อ ถ่ายแต่หน้าเวทีก็พอแล้วครับทั่วไปก็พอแล้วยูทูบเบอร์ทั่วไป บอสโจประกาศแล้วครับ
เออเรื่องส่วนตัวเขาหลังเขาอืม
อืม
เรื่องส่วนตัวหมอลำเขา
อันยูทูบเบอร์ในวงเพิ่นเพิ่นก็อบรมมาแล้วเนาะบอสโจ เลยประกาศมาเรียบร้อยแล้วบอสโจห้ามยูทูบเบอร์ภายนอก เข้าไปถ่ายคอนเทนต์หลังเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ไม่ได้ถูกต้องแล้ว
ทำถูกต้องเลยครับ บางที่ภาพบ่เหมาะสมเนาะบางที่แต่งตัวบ่ทันเรียบร้อยเอาไปลง เกิดภาพที่บ่เหมาะสมบ่สวยงาม เพิ่งประกาศมาแล้วครับบอสโจ
ผมมาเรียกน้องลูก
ขอความร่วมมือ
เปิดเข้าเปิดออกแล้วนอนล้มแก้ว
จากยูทูบเบอร์ภายนอก มื้อนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็สิ ทำการแสดงอยู่ อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษครับ บ้านโพนข่าว่าซั่น ศรีสะเกษเพชรบ้านแพงคือเก่าอาญะแล้วครับ
เฟี้ยวอะครับ
เมืองคลิปแล้ว
เฟี้ยวอะครับนั้นนั้น
เมืองคลิปแล้วอาญะคือเก่าครับเมื่อแลงเนี่ย สาดเต็มแล้วครับอย่ากวน
ภาษาไม่จองเลย
อืม สาดเต็มหน้าเวทีแล้วครับ
ภาษาไม่เชื่อจองเลยครับ
อาญะเหมือนเดิม บ้านโพนข่า อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษ ศรีสะเกษเพชรบ้านแพง นี่ครับบอสโจได้ประกาศแล้วครับ ประกาศผ่านเพจผ่านทุกช่องทางเลยครับโซเชียล ห้ามยูทูบเบอร์ ภายนอกไปถ่าย คอนเทนต์หลังเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเนาะ ก็ป้องกัน สิ่งของสูญหายนำนะครับ <coughs> อย่างที่ภาพมีภาพบ่สวยงามแต่งตัวบ่เรียบร้อย
นะที่ส่วนตัวเราไม่ที่
มันเป็นสถานที่ส่วนตัวส่วนบุคคลเขานะครับ
ส่วนตัวของหมอลำของหางเครื่อง
ของหมอลำ งานเครื่องสงวนไว้ในขณะดีแล้วครับ
กินได้นะ
ยูทูบเบอร์ภายนอกก็ ถ่ายได้ทั้งหน้าไปที่นี่ก็ โอเคแล้วครับ รอบๆงาน ในส่วนของหลังเวทีก็ให้ ยูทูบเบอร์ในเครือของ ไอ้สาวน้อยเพิ่นในไทย อย่างที่ว่าบอสโจทำถูกต้องเลยครับ บางที่จับผู้ใดเขาออกแน่นอนห้องก็บ่รู้จัก
เป็นแฟนคลับเป็นแฟนคลับบ่จำเป็นต้องไปถ่ายคลิปคนไหนหรือได้
คนมากหน้าหลายตา
มันเป็น ที่สถานที่ส่วนตัวของเขา
พื้นที่ส่วนตัวของเพิ่น
ของหางเครื่องของหมอลำของ ต้อง อันนี้นำ
เมื่อคืนนี่ก็เกิดเรื่อง
ต้องสงวนอันนี้เขานำ
เกิดเรื่องอัศจรรย์ขึ้นครับเมื่อคืนนี้ครับ น้องอิงทำพิธีครับอยู่วัด เทียนน้องอิงบ่ดับอยู่ น้องนั่นดับหมด เทียนน้องน้องอิงบ่ดับอยู่เหลี่ยมเดียวเมื่อคืนนี่ไหมเจ้า เทียนน้องอิงบ่ดับอยู่ เหลี่ยมเดียว
ท่านมีบุญ
ที่เขาทำพิธีอ่ะ
ท่านมีบุญ
ต่อหน้าองค์พระโชคดีอ่ะหลวงพ่อโชคดีอ่ะ อยู่ศรีสะเกษอยู่อุทุมพรเมื่อคืนนี่
ตกแล้ว ไอ พี
ทำพิธีแทนพ่อโจได้เมื่อคืนนี่
ไอ พี นายจะมาวนจะติดไหมวน
เป็นตัวแทนแทนพ่อโจได้แล้ว
นี้หลุดเล็ก
บอดหน่อย บอดหน่อยองค์เนี่ยเป็นตัวแทนพ่อโจออกงานในเรียบร้อยแล้วเมื่อคืนนี่ก็ทำหน้าที่ได้สมบูรณ์แบบเมื่อคืนนี่
นี่แหละที่นั่นพ่อ
อืม ทำหน้าที่ พ่อโจสิฝึกให้เพิ่นเป็นแบบ จังซี่แหละ
ไม่ใช่ละค่ะผู้ใด
เออ
บ่ว่างค่ะผู้นึงบ่ว่าง
พ่อโจฝึกให้เพิ่นเป็นผู้นำ ให้เป็นตัวแทนของพ่อได้
รอบพี่ตะวันดิใช่ ส่งยังไง
ให้ทำหน้าที่แทนพ่อโจได้ เมื่อคืนนี่คนก็อ้าญะครับ อุทุมพรเมื่อคืนนี่ มื้อนี้โยมเพื่อเมืองอีกอ้าญะคือเก่าแล้วครับมื้อนี้ หลายคือเก่า
เออพี่ตะวันตาม
แบ่งให้พี่ตะวันกับ
ช่วงนี้ก็ดราม่าหลายหลายครับช่วงนี้ดราม่า
แบ่งพี่ตะวันกับเตยกินด้วย
เตยมันไม่ชอบ
จักสิดราม่าเฮ็ดหยังนะครับเนาะ
เตยไม่กินเหรอ ตะวันกินไหม
ก็งึดคือกันเลยคือจังบอสโจว่าล่ะ แต่ดราม่าจักสิดราม่ากันเฮ็ดหยัง
อ่ะพี่กิ๊กมาแล้ว
เอฟ ซี พลังเงียบบ่มีดราม่านะครับ
หัวดามาผมไม่อยาก
เออจักสิดราม่าเฮ็ดหยังเนาะหมอนิ่งเพิ่นก็เว้าถูกเลยล่ะเนาะ
อืมไม่อยาก
ผู้หมอนิ่งเพิ่นเว้าถูก บางทีมันก็ต้องซอยเหลือตัวเอง มันสิไปอาศัยแต่ หน่อยๆแต่น้องอิงก็บ่แม่นเพิ่นก็เว้าถูกแล้วครับ
อืม
ซุ่มดราม่าก็เติมเน็ตมาดราม่าอย่างเดียว
อืม
นี่เอา
เงิดหลายคือกันล่ะ
คือบอก คือบอกจัวว่าน่ะ
อืมคือบ่โจว่ากันล่ะจอบแต่สิดราม่า
เนาะ คนไม่อยากคน
บ่มีเวียกอีหลีพวกนี้เติมเงินมาดราม่าอย่างเดียว
เขามีผมใดทุกคนพูดเลย ให้พูดอะไรดีบ่ได้
คนจ้องทำลายก็หลายครับ คนจ้องทำลายนี่ก็หลายบ่โจกันว่า เพราะฉะนั้นต้องหนักแน่น บางคนก็เติมเน็ตมาด่าอย่างเดียวครับ
แค่ยังบ่ได้แค่ยังน้องอุ้งอิงบ่ได้ดอกอุ้งอิงมีบุญหลาย
บ่ บ่อยากจะเติมเน็ตมาคอมเมนต์ด่าคอมเมนต์ป่วนอย่างเดียวครับเงินกันเหรอวะ
อืม
เอาเงินไปซื้อขนมกินบ่ดีซื้อข้าวกินบ่ดีบ่เติมเน็ตมาด่าเขา มาด่ามาเขานี่
ว่าโจ้บ่สนใจอ่ะ
อืม บ่โจเราอยู่ได้แล้วกับโซเชียล
อืม
เราอ่านเกมขาดเพิ่นแล้วบ่โจ
ใหญ่ค่าขึ้นมือใหญ่ค่า
อืม
ใหญ่ค่าเนี่ย
ผู้มอนิงก็ บอกถูกต้องแล้วครับ บางที่มันก็ต้องซอยเหลือตัวเองเนาะ ค่าใส่ใจมันก็หลายนะครับเนาะ แม่หน่อย ผู้มอนิงก็บอกถือกันละ
แม่น
บางที่ไปอาศัยแต่อย่างนั้นก็บ่แม่นมันก็ต้องซอยเหลือตัวเอง ซุ่มดราม่าก็จอบตั้งแต่ดราม่า เงินคือกันแล้วเติมเงินมาดราม่า
อย่าอ่านตัว
อืม เก้าขามพันครับเก้าพัน ซุ่มมาจอบดราม่าบ่เจริญหรอก
แค่ไพ่พอเมื่อ
อืม สู่
แต่แล้วมันเหยียบเยอะ
นั่นไม่ดอกสู่ความดีไปดอก เอฟ ซี ทั่วโลกทั่วประเทศนี่แหละที่ปกป้อง
เตยไม่ต้องซิ่งเลย ซิ่งไปเลยลูก
เอฟ ซี พลังเงียบก็เพิ่งเลิกงานมาครับ เพิ่งเลิกงานเพิ่งเดินทางมาถึงบ้านหมู่บ้าน เนี่ยจักหน่อยก็สิกินข้าวอาบน้ำเมืองคลิปน้องอุ๋งอิ๋งนะครับเนี่ย สิมีเรื่อง
ล้ม
อัศจรรย์ขึ้นเรื่อยๆเด้อครับ ผมสังเกตมันกับน้องอุ๋งอิ๋งนี่ มักมีเรื่องอัศจรรย์มักเรื่องแบบ คาดบ่ถึงเนี่ยเกิดขึ้นกับเพิ่นนี่หลายเรื่อง
อ่ะระวังล้มอย่าปั่นใกล้กันลูกอย่าปั่นใกล้กัน
ครับผมสำหรับที่นี่ก็มาบอกน้ำพีน้ำนองสำนีนะครับเด้อ สุขภาพร่างกายแข็งแรงสุขุสุขคนนะครับเด้อ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี น้อง เอฟ ซี สาวน้อย สุขุสุขคน นะครับเนาะ สวัสดีครับผม